Aloha ค่ะ ตอนนี้ Apple อยู่ที่ตึกดิจิตอลเกตเวย์นะคะ เรากำลังเดินทางไปหาแชมป์โลกอูคูเลเล่ที่สุดยอดที่สุด เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งอูคูเลเล่ถึงฮาวาย ตอนนี้เราก็อยู่กับเขาแล้วนะคะ Hi สวัสดี
สวัสดีครับ
Aloha
กินขนมอยู่
เดี๋ยวไปคุยกับเขาเต็มๆกันช่วงหน้าสำหรับช่วงนี้ Aloha ครับ และตอนนี้นะคะ Apple ก็มาถึงที่นี่แล้วค่ะ แล้วเราจะได้มาคุยกับแชมป์อูคูเลเล่โลกประจำปีนี้ 2014 น้องกาย หิวก็ไปกินข้าวไป
โอ้เอาไปกันเถอะนะ
เออไปเฮ้ยอีบ้าฉันจะมาสัมภาษณ์แก
อ๋อเหรอ สวัสดีครับ ชื่อกายนะครับ ชื่อคุณากรคอย34ครับผม
แล้วถ้าเป็นคอ44ล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
คือมีอะไรที่เกี่ยวกับอูคูเลเล่บ้างตอบเลยว่าไม่มี เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะสำหรับ channel ของ Apple Show ในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากน้องกายนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปได้แชมป์มา
ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมว่ากว่าจะได้แชมป์กายต้องทำอะไรยังไงบ้าง
เริ่มจากการฝึกทุกวันนะ
เหรอ
ใช่เลย
จริงเหรอ
จริง
แล้วก่อนจะฝึกทุกวันอะแบบ คือตอนแรกรู้สึกว่ากายจะยังไม่เคยสัมผัสกับเครื่องดนตรีประเภทนี้มาก่อน ไม่เคยเล่นเครื่องสายแบบนี้มาก่อนเลย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเครื่องเล่นเครื
ที่เล่นจริงจังมากที่สุด
่องแรกปะ
ใช่ครั้งแรก
แล้วตอนฝึกยังไงอะ
จะมีฝึกจากทาง YouTube ด้วยจากพี่ Apple Show ฮะ
อ๋อจริงเหรอเรียนกับพี่เหรอเฮ้ยนี่มันศิษย์เอกของข้า
ใช่ รักที่สุดเลย
แล้วเรียนกับพี่เรียนรู้เรื่องเหรอ
เรื่องครับแต่ก่อนโหชอบมาก
อ๋อจริงปะ แล้วตอนนี้ล่ะ
ชอบมากกว่าเดิม
เอ้ย เอาไป30ไอ้ยะนี่มันขายของชัดๆเลยนะเนี่ย
ต้องมีการจ้างวานกันเกิดขึ้นแน่ๆ
เฮ้ยนี่ไม่เคยเลยนะเดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมนะไม่เคยจ้างเด็กคนนี้เลยนะแต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่ากายช่วยบอกสักนิดนึงว่าเวลาการฝึกของกายอ่ะจากการเริ่มต้นที่เริ่มไม่เป็นเลย
เลย
จนถึงตอนนี้กายมีการแบบ ฝึกอย่างไรบ้าง
อ๋อช่วงแรกๆนะครับที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับก็ฝึกหนักมากช่วงนั้นก็เป็นช่วงน้ำท่วมด้วยครับก็ฝึกประมาณ1 ชั่วโมงครับ ใช่ครับ
ว่างก็เลยได้ฝึก
แต่เดี๋ยวนี้เหลือ2 ชั่วโมงแล้วครับ
อ๋อทำไมล่ะ
เพราะว่าพอมีพื้นฐานแล้ว
น้ำไม่ท่วม
และน้ำไม่ท่วมด้วยเออไม่ใช่
โอเคก็คือพูดง่ายๆว่าพอเราเริ่มโอเคขึ้นเราก็มีระบบระเบียบในการจัดเรียงข้อมูลมากขึ้นแล้วก็จัดร่างกายตัวเองได้ว่าเดี๋ยว2
ใช่ครับ
ชั่วโมงนะแต่เราทำอย่างนี้ทุกวันใช่ป่ะก็เลยทำได้เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้มันเพลงอะไรครับทำไมพี่ไม่เคยได้ยินมาก่อน
อ๋อเป็นเพลงของผมเองครับ
แต่งเอง
ครับ
แล้วเพลงนี้ได้ข่าวว่าเอาไปใช้ประกวดด้วยใช่เพลงนี้ป่ะ
ใช่เลย
โหแต่งเองด้วยเรียบเรียงเองซ้อมเองเล่นเองได้รางวัลเองเก่งว่ะ
อ่าตบมือ
เฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าการเอาเพลงตัวเองไปใช้ในการประกวดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเพราะว่ากว่าจะแต่งได้เนี่ยตอนนี้เห็นบอกว่ากายก็มีการเรียนอูคูเลเล่เพิ่มเติมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เรียนอยู่ที่ไหนยังไงบ้างครับผม
จะอยู่ที่ริบบีด้วยครับ
คุณครูเป็นคนถ่ายใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับแล้วก็มีพี่โอฮะ
ไหนคะคนไหนคะคุณพี่โอคนไหนคะอ๋อตาหนวดคนนี้เหรอ
มีไหม อ๋อโอเค
แล้วก็มี อาจารย์บอลนะครับที่อยู่เทอร์มินอลครับต้องเดินไปถ่ายที่เทอร์มินอลครับ
อ่ะเดินไปถ่ายเลยเดินไปถ่าย
อ๋อโอเค อาจารย์ไม่
ไม่ใช่แล้ว
อาจารย์บอลพวกเรารู้จักกันดีเพราะว่าเคยมาสอน Apple ด้วยในช่วงหนึ่งเนาะก็คือ
ใช่ครับ
Apple ก็ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก็มีอาจารย์พี่อ๋อที่กำลังถ่ายวิดีโออยู่
ครับไหนขอดูหน้าหล่อๆหนะครับ นี่ครับ
มา เปลืองเมม โอเคประมาณนี้เนาะก็เรียกพูดง่ายๆว่าเป็นศิษย์ที่มีครูนะคะก็คือนอกจากจะฝึกเองฝึกทาง YouTube กับพี่ Apple ยังหาข้อมูลออนไลน์นะคะจากอาจารย์หลายๆท่านแล้วก็มีอาจารย์ที่ประเทศไทยแล้วเห็นว่ามีอาจารย์จากต่างประเทศด้วย
ใช่ครับมีคาเลครับศิลปินโด่งดังของฮาวายครับ
คา เลนะคะเคยมาโชว์ที่ประเทศไทยด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ โอเคสุดท้ายนี้อยากให้กายช่วยฝากอะไรไว้สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นอูคูเลเล่มาก่อนหรืออยากจะเล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแค่คอร์ด C ก็ยากแล้วอ่ะ
เครื่องดนตรีอูคูเลเล่ครับเป็นเครื่องดนตรีที่เล่นง่ายที่สุดที่เคยเห็นมาเลยครับ
จ้ะ
จากขนาดไซส์ด้วยครับแล้วก็เสียงอันไพเราะแล้วก็สายที่มีจำนวนที่น้อยแค่4สายครับก็สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ
อ๋อมีท่าแอปเปิลด้วย <laughs> ปิดท้ายด้วยเพลงแรกที่ฝึกดีกว่าเพราะว่ากายก็มีเพลงแรกของพี่แอปเปิลก็มีเพลงแรกเหมือนกัน
เพลงเดียวกันหรือเปล่า
เพลงอะไรเพลงอะไร
หูหูเปล่า
ทำไมเพลงเดียวกันน่ะ
อย่าจับมือ
ไอ้ ฮูปาปาดาปา ไม่ได้จริงจังมากเลยเนี่ย อันนี้เป็นเวอร์ชันฮูฮูที่ผ่านการดัดแปลงมาแล้วให้ออกมามีจังหวะจะโคนแล้วมีอะไรมากกว่าเดิมนะคะสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะอย่าง Apple ก็เริ่มต้นด้วยตัวเองง่ายๆของกายก็เริ่มต้นด้วยตัวเองง่ายๆเหมือนกันนะคะใครที่คิดว่าท้ออยู่หรือคิดว่าอูคูเลเล่เป็นเครื่องดนตรีที่ก็งั้นๆก็เล่นไปอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นแค่ของเล่นขอบอกเลยว่าสามารถเล่นเล่นๆก็ได้หรือจะเล่นจริงจังก็ได้ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอเพลงนึง
ไงดีอะ
เล่นด้วยกันดิเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน4คอร์ด C A minor F G แต่เอาแบบเพราะๆโอเค ป่ะ
C M N F
1 2 3 4เดี๋ยวกายช่วยโซโล่หน่อยนะ
วันนี้นะครับก็จะมาชวนประกวดนะครับงาน Thailand Ukulele Tournament นะครับที่จัดโดยริบบีนะครับใครที่สนใจที่จะลงประกวดนะครับ สามารถลงได้ณบัตรนาวนะครับผมมีโอกาสจะไปเล่นที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับไปศึกษาดูงานนะครับเข้าไปดูในเว็บได้ที่เว็บ ribbee.com ครับแล้วเจอกันครับทุกคน
ตามนั้นค่ะ เริ่มต้นง่ายๆ แบบกาย สุดท้ายได้ไปฮาวาย เฮ้ อยู่ที่เราแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย